ดูเรื่องของนางเขื่อนกันหน่อยคุณผู้ชมครับที่มีสามีเป็นคนไทยอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับแล้วที่ผ่านมานางเขื่อนหญิงชาวกัมพูชาคนนี้เธออยู่ในไทยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับก็ขึ้นสู่กระบวนการชั้นศาลไปเมื่อวานนี้สั่งศาลเนี่ยนะครับศาลสั่งปรับ 3,000 บาท แล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศ และล่าสุดตม.ขึ้นแบ็คลิสต์แล้วนะครับห้ามเข้าประเทศเป็นระยะเวลา 10 ปีนะครับเอาบรรยากาศนี้ก่อนที่โรงพักครับสามีนางเขื่อนที่เป็นคนไทยเนี่ยนะสามีที่เป็นคนไทยเนี่ยนะไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมภรรยาตัวเองลูกหลานรวม 4 คนที่อยู่ไทยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดพูดง่ายๆคือวีซ่าขาดอายุนะครับก็ต้องผลักดันกลับประเทศกัมพูชาแล้วก็นำตัวมาควบคุมไว้ที่สภ.ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้เนี่ยสามีก็มาเยี่ยมพร้อมกับเมนูโปรดด้วยเมนูโปรดเป็นกุ้งเต้นครับมาให้กับนางเขื่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานนะเพื่อที่จะส่งนางเขื่อนแล้วก็ญาติๆกลับกัมพูชาครับเช้าวันนี้สามีนางเขื่อนเนี่ยนะครับนำอาหารไปให้ครับเนี่ยถือมาให้เลยเป็นกุ้งเต้นครับอย่างที่บอกไป
เออธรรมดา
ไว้กินเป็นมื้อเช้าครับเจ้าตัวบอกว่าชีวิตก็ต้อง
จบแล้ว
นะเปลี่ยนแปลงใหม่เลยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าภรรยาต้องกลับกัมพูชาแล้วอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่ทราบนะตอนแรกว่าภรรยาเนี่ยถูกขึ้นบัญชีดำห้ามเข้าประเทศ
ค่อยเอากุ้งไปให้นะ ขออนุญาต
10 ปีหรือเปล่าตามมาตรการของตม.
ไอ้น้ำเขื่อน น้ำเขื่อนมากุ้งนะ
ที่ห้ามผู้ต้องหาที่ไม่ทำตามกฎหมายเข้าประเทศเดี๋ยวต้องรอทางตม.แจ้งอีกทีนี่คือเมื่อเช้าครับ
มากุ้งไง ใครชอบกินกุ้ง
ค่ะ ซึ่งล่าสุดเหมือนที่คุณกายบอกไปนะคะ ทางตม.เขาบอกแล้วค่ะว่า คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็คือว่าการที่คุณอยู่เกินกำหนดเนี่ยมากกว่า 1 ปี นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องถูกขึ้นแบ็คลิสต์ห้ามเข้าไทย 10 ปีนะคะ ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนางเขื่อน
กินข้าวแล้วป่ะ
ตอนแรกก็มั่นใจค่ะว่าตัวเองเนี่ยอาจจะได้รับความเมตตาจากตม.
เดี๋ยวต้องคุยกับตมว่าเขาอันนี้ไหมรู้หรือยังว่าเขาให้
ไทยให้กลับเข้ามาประเทศไทยได้แล้วก็สัญญาด้วยนะว่าถ้ากลับมาไทยแล้วเนี่ย
แบนไหม ฮะ กี่เดือน
ตัวเองเนี่ยคือจะวางตัวเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชนตลอดไปค่ะ
เขาห้ามเข้า10 ปีไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมเขา
มันไม่ใช่อันนั้นมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนี้มันที่เราอยู่เกินกำหนดค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเขาถามตมอีกทีหนึ่งใช่ไหม หรือว่าเขาบอกมาแล้วว่าไม่ใช่
ไม่เขาบอกแล้วไม่มี
ไม่มีใช่ไหม อ๋อเอาก็ดี
เปิดร้านก็มาทำตามกฎหมายเขามาถูกต้อง
เออ ก็โชคดีไปเนาะ
ใช่ค่ะ
คือยังมีความหวังอยู่ครับว่าอาจจะมีโอกาสกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ชมแต่ที่คุณสจีบอกไป
ค่ะ
แบ็คลิสต์10 ปีเลยนะครับกลับเข้ามาไม่ได้แล้วในช่วง
ไม่ใช่ไหมเขา
10 ปีนี้เนี่ยนะครับทีนี้เรื่องการส่งตัวกลับกัมพูชาตอนนี้ด่านชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยปิดตายไม่เปิดทุกกรณีเลยนะครับตอนนี้ด่านตม.ทั้งพื้นที่อีสานใต้และพื้นที่จังหวัดสระแก้วส่วนด่านที่จะผ่อนผันเปิดได้ก็จะอยู่ที่จันทบุรีและตราดเท่านั้นครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทางตม.ต้องเปลี่ยนการส่งตัวนางเขื่อนและครอบครัวกลับกัมพูชาจากวันนี้เป็นวันพรุ่งนี้แทนครับเปลี่ยนจากด่านจังหวัดสระแก้วไปเป็นด่านบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ